พอร์ตแดงมากทำยังไงดีนะคะวันนี้ลงทุนนิยมค่ะจะมาเล่าวิธีที่เฟิร์นใช้นะคะในช่วงเวลาที่พอร์ตแดงๆแบบนี้ให้กับแฟนๆได้ฟังกันค่ะ มีคน inbox มาเยอะมากเลยนะคะว่าตอนนี้หุ้นตกทำยังไงดีนะคะพอร์ตที่เคยลงทุนไว้ตั้งแต่ลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือไม่ก็ซื้อกองทุนรวมนะคะหรือไม่ก็ลงทุนผ่านการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะคะรู้สึกว่าพอร์ตติดลบไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะก็เลยหลังไมค์มาถามกันเยอะมากก็เลยทำคลิปนี้มาฝากทุกคนเลยค่ะวิธีที่เฟิร์นใช้มี ห้า วิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกค่ะให้ดูพอร์ตในภาพรวมก่อนนะคะพอร์ตในภาพรวมหมายถึงอะไรหมายถึงสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินสดอสังหาริมทรัพย์หรือว่าหุ้นกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ ทั้งหมดเลยนะคะอย่าไปดูเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นสมมุตินะคะว่าทุกคนเนี่ยมีพอร์ตทั้งหมด หนึ่งล้านบาทนะคะแต่ละคนเนี่ยจะเจ็บตัวไม่เท่ากันค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าเราลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนรวมหุ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็คือ หนึ่งแสน บาทแม้ว่าหุ้นเนี่ยจะตกลงมาถึงครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราอย่าคิดว่าเราขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราขาดทุนจากหุ้นก็คือจาก หนึ่งแสน บาทเหลือ ห้าหมื่น บาทดังนั้นในพอร์ตโดยรวม หนึ่งล้านบาทของเราเท่ากับเราขาดทุนเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเวลาดูต้องดูพอร์ตโดยรวมทั้งหมดอย่าดูแค่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งด้วยค่ะแต่บางคนนะคะจะลงทุนเยอะหน่อยบอกว่าลงทุนในหุ้นสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไปลงทุนอย่างอื่นนะคะพอร์ตที่ลงทุนในหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งล้านบาทก็คือ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทเนี่ยนะคะพอขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสมมตินะคะก็คือเหลือสัก สองแสนห้าหมื่น บาทจริงๆแล้วพอร์ตโดยรวมเราไม่ได้ขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขาดทุน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตการลงทุนค่ะหรือบางคนนะคะที่เป็นแบบ risk lover อย่างเฟิร์นเองนะคะเฟิร์นเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้สูงมากแล้วก็ลงทุนหุ้นเนี่ยเสี่ยงสูงสุดๆเลยนะคะแล้วก็พอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่เป็นความเสี่ยงนะคะเฟิร์นลงทุนหุ้นสมมุติทั้งพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านบาทถ้าเฟิร์นขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเงินเฟิร์นหายไป ห้าแสน บาทแบบนี้ค่ะถึงจะเรียกว่าพอร์ตหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเราพูดเรื่องการลงทุนอย่าดูเฉพาะสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งและยกมาบอกว่าเฮ้ยฉันขาดทุนตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์นั้นอาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทั้งหมดที่คุณมีก็ได้ดังนั้นเราต้องดูทั้งหมดของ portfolio นะคะไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะทองคำตราสารหนี้เงินสด แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ หรือแม้แต่ Provident Fund ที่เราเก็บเอาไว้ด้วยนะคะแล้วค่อยมาตีว่าเอ๊ะตอนนี้พอร์ตของเราบิดเบี้ยวไปมากน้อยแค่ไหนอย่าลืมนะคะอย่างแรกให้ดูพอร์ตการลงทุนทั้งหมดก่อนค่ะหลังจากดูพอร์ตโดยรวมแล้วนะคะสิ่งสำคัญต่อมาข้อที่สองค่ะวิธีการก็คือเราต้อง rebalance พอร์ตนะคะก็คือปรับพอร์ตให้ตามสัดส่วนที่เราลงทุนได้สมมติค่ะว่าเราเป็นคนที่ลงทุนหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นตราสารหนี้หรือว่าเงินฝากเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าวันนี้พอร์ตเรานะคะเคยทั้ง portfolio หนึ่งล้านบาท ถ้าสมมตินะคะว่าหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ห้าแสน บาทเนี่ยมันหายไปครึ่งหนึ่งคือเหลือ สองแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ในส่วนของตราสารหนี้เงินฝากต่างๆเนี่ยนะคะถ้าสมมติสัดส่วนหายไปสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะตีกลมๆไปก็เหลือ สี่แสนห้าหมื่น บาทถูกไหมคะรวมกันเนี่ยก็เท่ากับเป็น เจ็ดแสน บาท ดังนั้น portfolio ของคุณเนี่ยสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเราเนี่ยเดิมทีมีหุ้น สองแสนห้าหมื่น มีบอนด์ สี่แสนห้าหมื่น เราก็ต้องปรับใหม่ค่ะเพราะว่าสัดส่วนเราคือลงได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เราก็ต้องขายบอนด์ออกเหลือ สามแสนห้าหมื่น แล้วก็เอาเงิน หนึ่งแสน บาทนั้นนะไปซื้อหุ้นให้เป็น สามแสนห้าหมื่น สามแสนห้าหมื่น แบบนี้เป็นต้นค่ะสัดส่วนการลงทุนของเราจะได้เป็นแบบเดิมคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะดังนั้นถ้าเราดูพอร์ตโดยรวมแล้วก็อย่าลืม rebalance พอร์ตของคุณด้วยนะคะต่อมาวิธีที่สามค่ะต้องดูเป้าหมายนะคะอย่าลืมนะคะว่าก่อนการลงทุนทุกครั้งเราชวนทุกคนนะคะให้ดูเป้าหมายการลงทุนเป็นหลักค่ะถ้าคุณลงทุนสั้นๆก็ไม่ควรจะต้องลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงตั้งแต่แรกแล้วนะคะถ้าลงได้ระยะกลางๆนะคะก็สามารถที่จะลงสินทรัพย์เสี่ยงได้บ้างและถ้าลงทุนได้ระยะยาวการที่คุณจะ take risk รับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยก็มีโอกาสนะคะเพราะว่าจะได้มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคตแต่ก็ต้องรับกับความผันผวนที่เกิดขึ้นดังนั้นถ้าเป้าหมายยังไม่เปลี่ยนคือเงินก้อนนี้ไปใช้ในวัยเกษียณอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเพราะฉะนั้นคุณก็ใจเย็นๆไว้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ต้องการเอาเงินออกมาใช้ในวันนี้แต่อย่างใดค่ะแต่ก็อย่าลืมค่ะวิธีที่สี่ที่ต้องดูตามไปด้วยก็คือต้องดูสินทรัพย์ที่เราลงทุนนะคะหลายคนเนี่ยนะคะลงทุนในกองทุนรวมบางคนก็ลงทุนในหุ้นรายตัวนะคะหรือไม่ก็ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ไว้คำถามก็คือสินทรัพย์เหล่านั้นยังทำเงินให้คุณได้ดีในอนาคตหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าคุณลงทุนในหุ้นรายตัวก็ต้องดูนะคะว่าหุ้นนั้นกิจการนั้นนะคะได้รับผลกระทบชั่วคราวหรือระยะยาวจากโรคโควิด สิบเก้า ถ้าชั่วคราวเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะการปรับตัวลงของราคาอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพิ่มก็ได้ถ้าคุณยังมั่นใจในกิจการนั้นว่าไปต่อได้ทำกำไรได้ดีเป็นผู้ชนะในตลาดเป็นต้นหรือถ้าคุณลงทุนในกองทุนรวมก็ต้องดูนะคะว่ากองทุนรวมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอย่างมีนัยสำคัญเช่นเรื่องของ healthcare เอ่ยเรื่องของกองทุนที่ลงทุนในเทคโนโลยีนะคะหรือแม้แต่กองทุนรวมที่ลงทุนในเซ็ตห้าสิบบ้านเราถ้าสินทรัพย์ในกองทุนรวมเช่นเรื่องของยาเอ่ยสุขภาพโรงพยาบาลใน healthcare เรื่องเทคโนโลยีเช่น Facebook Google นะคะหรือแม้แต่เรื่องของกิจการใหญ่ๆในบ้านเราเนี่ยการดำเนินธุรกิจของเขาจะไปต่อได้ในระยะยาวหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่คุณเองก็ควรต้องปรับพอร์ตค่ะแต่ถ้าคำตอบคือใช่คือเขาเนี่ยยังทำธุรกิจได้โควิด สิบเก้า เป็นผลกระทบระยะสั้นเท่านั้นสินทรัพย์ที่คุณลงทุนอยู่ก็แปลว่าน่าจะสามารถลงทุนต่อได้ในระยะยาวค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คงต้องปรับพอร์ตด้วยเหมือนกันนะคะ และวิธีสุดท้ายค่ะ ถ้าทำตามข้อ หนึ่ง คือดูพอร์ตโดยรวมแล้วนะคะทำตามข้อ สอง ก็คือ rebalance พอร์ตแล้วทำตามข้อ สาม คือกลับมาโฟกัสที่เป้าหมายแล้วทำตามข้อ สี่ คือดูสินทรัพย์ของตัวเองแล้วเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าใจคอก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ วิธีที่ ห้า ค่ะทำได้ทุกคนนะคะ แต่ยากหน่อยก็คือไม่ต้องดูค่ะหยุดดูเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาด panic มากนะคะ ขึ้นลงผันผวนทีเดียว ถ้าเราดูทุกวันนะคะ รับรองว่าจิตใจเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ สร้างความเครียดให้กับตัวเองเปล่าๆ บอกแล้วว่าเป้าหมายเราลงทุนระยะยาวนะคะ ห้า ปี สิบ ปีนี่ลงทุนไป ห้า วัน สิบ วัน ห้า เดือน สิบ เดือนเอง ดังนั้นอดทนรวยกันสักหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะรู้ตลาดรู้จังหวะ แล้วก็รู้สินทรัพย์ที่ตัวเองเลือกไว้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุนเพิ่มได้อีกด้วยล่ะค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เราต้องรอดจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ทั้งปอดแล้วก็พอร์ตเราจะรอดไปด้วยกันค่ะ